ขอขอบคุณเพจผู้แปล สามารถเข้าไปกดติดตามในเพจได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าดูจบแล้วชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ A B C D E F มีทั้งหมดนี่เลยเหรอ มันอะไรกัน สรุปแล้วอันไหน หัวหน้าเหลา คุณต้องอธิบายแล้วเหรอมั้งครับ ของนายไม่ใช่อันไหนเลย แต่คือทุกอัน ทั้งหมด 6 ระดับนี่คือของนาย เอ๊ะ ทั้งหมด นี่เป็นไปได้เหรอครับ สถานการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนไหม ใช่ เคยเกิดขึ้นมาก่อน แม้ว่าจะหายาก แต่ก็เคยเกิดขึ้นมากกว่าครั้งหรือ2ครั้งแน่นอน แม้แต่ทางสัมพันธมิตร ก็มีศัพท์เฉพาะสำหรับผลลัพธ์การประสานพลังงานประเภทนี้ มันเรียกว่า ลูกเต๋า มันหมายความว่ายังไงครับ มันหมายความว่านายคือลูกเต๋ายังไงล่ะ ถ้ามีศัพท์เฉพาะให้ขนาดนี้แล้ว แสดงว่าตัวผมมันอัจฉริยะใช่ไหม ไม่ แย่ต่างหากล่ะ ไม่ได้หมายถึงนาย ฉันหมายถึงผลของการประสานพลังงานแบบลูกเต๋าน่ะ ตอนที่มันปรากฏขึ้นครั้งแรก ทางสัมพันธมิตรก็เกิดการโต้เถียงกัน และทำการค้นคว้าและทดสอบกันหลายครั้ง แต่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายนั้นก็ไร้ประโยชน์ เดี๋ยวสิครับ ถ้าดูจากเจ้านี่มันก็มีทั้ง A และ B ด้วยนะครับ และมันก็แค่ไม่เสถียรเท่านั้นหรือเปล่า และความไม่เสถียรแบบนี้สถาบันวิจัยจึงได้พยายามทำทุกวิถีทางจนได้พิสูจน์แล้วว่า ผลประสานลูกเต๋านั้นมันไม่สามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์และไม่มีความสม่ำเสมอ และไม่ได้รับอิทธิพลจากการควบคุมโดยปัจจัยอื่นใดๆทั้งสิ้น ยิ่งกว่านั้นมันอาจจะพลิกกลับไปกลับมาได้ทุกวินาที ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่า ในตอนที่นายวาดดาบออกไปฟันนั้น นายจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าพลังดาบของนายจะมีพลังเท่ากับระดับไหนแน่ ถ้างั้นถ้าผมลองฟันหลายๆครั้งล่ะ อย่างน้อยมันก็ต้องมีสักทีที่ดาบจะเป็นระดับ A แน่ แต่พวกบิ๊กทิปมันไม่ได้ยอมยืนให้นายฟันอยู่นิ่งๆยังไงล่ะ งั้นตีว่าผมเป็นแค่ E ก็พอ โอเค ผมไม่ใช่อัจฉริยะอะไร แต่ระดับ E ก็สามารถสวมชุดเกราะและออกไปสู้แนวหน้าได้เหมือนกัน ดูให้ดีอีกที มันยังมี F อยู่ด้วยนะ นายรู้หรือเปล่าว่าทำไมระดับ F ถึงสวมเกราะไปก็ไร้ประโยชน์ เพราะว่ามันไม่แม้แต่จะสามารถรู้สึกได้ถึงต้นกำเนิดพลังงาน ไม่รู้สึกว่ากำลังสวมเกราะเลย เข้าใจไหม ซึ่งนั่นหมายความว่าหากนายกำลังวิ่งเข้าโจมตีอยู่ด้วยพลังระดับ A แต่หากจู่ๆพลังมันกลับกลายเป็น F นายอาจจะยืนอยู่นิ่งโง่ๆเลยก็ได้ ซึ่งนั่นอาจจะทำให้นายไม่สามารถประสานพลังงานกับเพื่อนได้เลย เพราะทุกครั้งที่นายหยุดเพื่อนของนายจะไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป และบางทีอาจจะเกิดการปะทะขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือจำเป็นต้องปะทะแทนนายจนตายไปเอง เจ้าบิ๊กทิปมันแข็งแกร่งมาก คนที่อ่อนแออย่างพวกเราใช้รูปแบบการต่อสู้เป็นกลุ่มนี้มาโดยตลอด และตำแหน่งการประสานงานของทุกคนก็มีความสำคัญ ดังนั้นถ้ามีคนแบบนายอยู่ในกลุ่ม นายพอจะนึกภาพออกไหมล่ะ ผม นายกลายเป็นคนที่ฆ่าเพื่อนร่วมทีมของตัวเองยังไงล่ะ ยอมแพ้ซะ และเลิกคิดถึงเรื่องนี้เถอะ ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ โดยทั่วไปทหารเกณฑ์ที่เข้าไปทดสอบประสานพลังงาน จะปฏิบัติตามขั้นตอนโดยทั่วไปตามปกติ ตั้งแต่เริ่มซึมซับพลังของตัวเอง จนกระทั่งถึงจุดสิ้นสุดการซึมซับ ไม่ว่ากระบวนการและความเร็วในการซึมซับตรงนี้จะเป็นอย่างไร ปริมาณที่ซึมซับได้จะคือผลลัพธ์ของระดับการประสานพลังงาน แต่ลูกเต๋านั่นจะกลับกัน ยกตัวอย่างเช่น หากดูดซับไปถึงระดับ B ในวินาทีสุดท้ายแล้วนั้น แต่วินาทีต่อมาสิ่งที่ดูดซับกลับมากลับหายไปเป็นว่างเปล่า สักพักก็ดูดซับพลังงานต่อจนไปถึงระดับ D ได้แล้ว วินาทีต่อมาก็ว่างเปล่า ดูดซับถึงระดับ A ก็กลับมาว่างเปล่าอีก การเหนี่ยวนำและการดูดกลืนพลังงานของต้นกำเนิดพลังงาน น่าจะเกิดจากการหยุดในบางจุด ผมพอจะเข้าใจแล้ว นาย ตอนแรกฉันก็รู้สึกเหมือนเจ้าไก่ รู้สึกสูญเสียทุกอย่าง แต่พอกลับมาคิดดูแล้ว ผมรู้สึกค่อนข้างมีความสุขนะ ฉันพอเข้าใจ นายนี่เป็นห่วงเพื่อนของนายมากเลยนะ เหวินจี้เฟย พวกเราจะหาวิธีส่งตัวนายไปยังกองทัพภาคที่2ไปยังกลุ่มดีไนท์ ผู้ถูกปฏิเสธ นายอาจจะยังไม่รู้ แต่ในแง่ของความสำคัญและความปลอดภัยแล้ว พวกที่ถูกดีไนท์มีความสำคัญมากกว่าแนวหน้าเสียอีกนะ ผมไม่ไป ผมไม่ต้องการ งั้นก็ไปที่กองบัญชาการ ไม่ไป รักษาความปลอดภัยล่ะ ไม่ไป งั้นนายจะไปทำอะไรล่ะ ผมจะอยู่ค่ายฝึกต่อไป ผมจะไปทดสอบใหม่ ครูฝึกจาง เหล่าเจี้ยน นายเคยเห็นหัวหน้าทีมของฉันไหม?